เลือกเกิดใหม่ได้จริงหรือ คำตอบจากหลวงปู่มั่น เรื่องของจิตและการเกิดใหม่ เป็นสิ่งที่มีความลึกลับ เกินกว่าที่คนทั่วไปจะเข้าใจได้ง่ายๆ แต่หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ท่านได้กล่าวยืนยันไว้ว่า จิตของมนุษย์สามารถจับจองที่เกิดใหม่ได้ตั้งแต่ยังไม่ทันตาย หากผู้ฝึกจิตไม่รอบคอบ หรือประมาทในการปฏิบัติ อาจนำพาให้เกิดในที่ที่ไม่พึงประสงค์ได้ เรื่องราวต่อไปนี้จะเล่าถึงเหตุการณ์จริงจากชีวิตของหลวงปู่มั่น ที่แสดงให้เห็นถึงความพิสดารของจิต ผ่านอุบาสิกา ผู้เลื่อมใสในองค์หลวงปู่มั่น เมื่อจิตของเธอได้พยายามไปจับจองที่เกิดในร่างของหลานสาว ทั้งๆที่เธอยังไม่ตาย เรื่องนี้ไม่เพียงแต่สะท้อนถึงความละเอียดอ่อนของจิต แต่ยังชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของการฝึกฝนจิตและปัญญา เพื่อป้องกันไม่ให้ตกอยู่ในวิบากกรรม และต้องไปเกิดในภพภูมิที่ต่ำกว่าเดิม เรามารับฟังกันเลยครับ เลือกเกิดใหม่ได้จริงหรือ คำตอบจากหลวงปู่มั่น ในสมัยบั้นปลายชีวิตของหลวงปู่มั่น มีอุบาสิกา นุ่งขาวห่มขาวคนหนึ่ง มีความเคารพเลื่อมใสในองค์หลวงปู่มั่นมาก มาเล่าเรื่องของตัวเองถวายท่านว่า ขณะอุบาสิกานุ่งขาวห่มขาวผู้นี้ แกนั่งสมาธิภาวนา ตลอดกลางคืน ยามดึกสงัด พอจิตรวมสงบลงสนิท ไม่แสดงกิริยาใดๆได้เกิดมีสายใยยาว เหยียดออกนอกกายนอกใจไปสู่ภายนอก แกเกิดความสงสัยเป็นล้นพ้น จึงกำหนดจิตดูว่า กระแสจิตนี้มันไหลออกไปทำไม และจะไปเกี่ยวข้องกับอะไร พอแกตามกระแสจิตอันละเอียดเป็นสายใยนั้นไป ก็พบว่า กระแสจิตของแกไปเข้าที่ร่างของหลานสาวของแกคนหนึ่ง เพื่อจับจองที่เกิดในท้องหลานสาว ซึ่งอยู่หมู่บ้านเดียวกัน แกรู้สึกตกใจมาก เพราะตัวเองยังไม่ตาย ทำไมจิตถึงส่งกระแสออกไป จับจองที่เกิดไปแล้วเช่นนั้น จึงรีบย้อนจิตกลับมาที่เดิม และถอนจิตออกจากสมาธิทันที แกใจไม่ดีเลย นับแต่ขณะนั้นเป็นต้นมา ในระยะเวลาเดียวกันนั้น ก็ปรากฏว่าหลานสาวคนนั้น เริ่มตั้งครรภ์มาได้หนึ่งเดือนแล้วเช่นกัน พอตื่นเช้าขึ้นมา แกก็รีบมาวัด เล่าเรื่องนี้ถวายหลวงปู่มั่น ตามที่ได้กล่าวมาแล้ว ขณะนั้นมีพระเณรหลายรูปท่านนั่งฟังอยู่ด้วย ต่างก็งงไปตามๆกัน หลวงปู่มั่นนั่งหลับตาอยู่ประมาณสองนาที แล้วลืมตาขึ้น และท่านก็ได้อธิบาย ปรากฏการแปลกประหลาดนั้น ให้อุบาสิกานุ่งขาวห่มขาวคนนั้นฟังว่า เมื่อจิตรวมสงบลงคราวต่อไป ให้โยมตรวจดูกระแสจิตให้ดี ถ้าเห็นกระแสจิตนั้นส่งออกไปภายนอกดังที่โยมว่านั้น ให้กำหนดจิต ตัดกระแสจิตนั้นให้ขาดด้วยปัญญาจริงๆ ต่อไปกระแสจิตนั้นจะไม่ปรากฏ แต่โยมต้องกำหนดดูกระแสจิตนั้นด้วยดี และกำหนดตัดให้ขาดด้วยปัญญาจริงๆ อย่าสักเพียงแต่ว่าทำเท่านั้น เดี๋ยวเวลาตาย โยมจะเกิดในท้องหลานสาวนะ จะหาว่าอาตมาไม่บอก พออุบาสิกาผู้นั้นได้รับคำแนะนำจากหลวงปู่มั่นแล้ว ก็กลับบ้านไป ราวสองวันแกก็กลับมาหาท่านอีก ด้วยสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสมาก พอแกนั่งลงเท่านั้น หลวงปู่มั่นก็ถามขึ้นมาทันทีว่า เป็นยังไงโยม ห้ามกระแสจิตตัวเองอยู่ไหม ที่จะไปเกิดกับหลานสาว ทั้งที่ตัวยังไม่ตายนะ แกก็เรียนตอบทันทีว่า โยมตัดขาดแล้วคืนแรก พอจิตรวมสงบลงสนิทแล้ว กำหนดดูก็เด่นชัดดังที่เคยเห็นมาแล้ว มันส่งกระแสไปอยู่ที่ท้องหลานสาว โยมก็กำหนดตัดกระแสจิตนั้นทันที ด้วยปัญญา ดังที่หลวงพ่อบอก จนมันขาดกระเด็นไปเลย เมื่อคืนนี้ โยมกำหนดดูอีกอย่างละเอียด เพื่อความแน่ใจ ไม่ปรากฏว่ามีอีกเลย มันหายเงียบไป วันนี้อยู่ไม่ได้ ต้องรีบมาเล่าถวายให้หลวงพ่อฟัง หลวงปู่มั่นก็เลยพูดขึ้นมาว่า นี่แหละความละเอียดของจิตคนเรา จะรู้เห็นได้จากการภาวนาสมาธิเท่านั้น วิธีอื่นไม่มีทางทราบได้ จิตของคนเรามันลึกลับยิ่งนัก เราจะไปรู้เห็นมันด้วยวิธีการคาดคิดนึกเดาเอาตามตำราไม่ได้ ต้องลงมือปฏิบัติจิตสมาธิจริงๆ ถึงจะรู้แจ้งเห็นจริง โยมเกือบเสียตัวให้กิเลสขับใสไปเกิดในท้องหลานสาวแบบไม่รู้สึกตัวแล้วไหมล่ะ แต่ยังดีที่ภาวนาสมาธิจนรู้เรื่องของจิตเสียก่อน แล้วรีบแก้ไขทันเหตุการณ์ ฝ่ายหลานสาวคนนั้น พอถูกคุณยายอุบาสิกา ตัดกระแสจิตขาด ก็ปรากฏว่าหล่อนได้แท้งลูกในระยะเดียวกัน น่าประหลาดจริงๆ คนยังไม่ตาย ทำไมจึงไปเกิดในท้องคนอื่นแล้วเช่นนี้ หลวงปู่มั่นได้เฉลยปัญหานี้ ให้พระเณรลูกศิษย์ทั้งหลาย ที่สงสัยเป็นล้นพ้นฟังว่า จิตเป็นแต่เพียงเริ่มต้นจับจองที่เกิดไว้เท่านั้น แต่ยังไม่ได้ไปเกิดเป็นตัวเป็นตนโดยสมบูรณ์ ถ้าคุณยายอุบาสิกาคนนั้นไม่รู้ทัน ปล่อยให้จิตเกาะเกี่ยวกับการเกิดในท้องหลานสาว จนทารกในครรภ์ปรากฏเป็นตัวเป็นตนสมบูรณ์ขึ้นมาเมื่อไหร่ คุณยายคนนั้นจะตายทันที ต่อปัญหาที่ว่า คุณยายคนนั้นตัดกระแสจิตตัวเอง จนหลานสาวแท้งลูก จะไม่เป็นการทำลายชีวิตมนุษย์ในครรภ์นั้นหรือ หลวงปู่มั่นก็ตอบว่า จะเป็นการทำลายก็แต่เฉพาะกระแสจิตตัวเองเท่านั้น ไม่ได้ตัดหัวคนที่เกิดเป็นตัวเป็นตนแล้วแต่อย่างไร เพราะจิตแท้ยังอยู่กับคุณยาย ส่วนกระแสจิตที่แกส่งไปยึดไว้ที่หลานสาวนั้น พอแกรู้สึกตัวก็รีบแก้ไข คือตัดกระแสจิตของตนเองเสีย มิให้ไปเกี่ยวข้องอีกต่อไป เรื่องก็ยุติกันไปเท่านั้น อีกอย่างก็คือทารกในครรภ์นั้น เพิ่งมีอายุได้หนึ่งเดือนเท่านั้น เป็นเพียงแต่ก้อนเลือด ยังไม่เป็นตัวตนแต่อย่างใด สาเหตุที่คุณยายอุบาสิกา เผลอไผล ปล่อยให้กระแสจิตส่งออกไป เกาะเกี่ยวกับหลานสาวนี้ คุณยายได้เล่าว่า แกรักหลานสาวคนนี้มาก มีเมตตาห่วงใย ได้ติดต่อเกี่ยวข้องกับหลานสาวคนนี้อยู่เสมอ แต่ไม่ได้คิดว่าจะมีเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นมาได้ ถึงกับจะต้องไปเกิดเป็นลูกของหลานสาวอีก ถ้าไม่ได้หลวงปู่มั่นช่วยแก้ไขไว้ทันท่วงที ก็คงไม่พ้นไปเกิดในท้องหลานสาวแน่นอน หลวงปู่มั่นจึงว่า จิตนี้พิสดารเกินกว่าความรู้ความสามารถของคนธรรมดา จะตามรู้ตามรักษา โดยไม่ให้เป็นภัย แก่ตัวผู้เป็นเจ้าของ ดังที่คุณยายพูดไม่มีผิด ถ้าแกไม่มีหลักใจ ทางสมาธิภาวนาอยู่บ้างแล้ว แกก็ไม่มีทางเดินของใจได้เลย ทั้งเวลาเป็นอยู่และเวลาตายไป ฉะนั้นการทำภาวนาสมาธิ จึงเป็นวิธีปฏิบัติต่อใจได้ดี และถูกทาง ยิ่งเวลาหัวเลี้ยวหัวต่อด้วยแล้ว สติปัญญายิ่งมีความสำคัญมาก ในการตามรู้และรักษาจิตตลอดถึงมีความอดทน ต่อความทุกขเวทนา ไม่ให้มาทับจิต ในเวลาโจรตัว ซึ่งเป็นเวลาเอาแพ้เอาชนะกันจริงๆ ถ้าพลาดท่าขนาดนั้น ก็เท่ากับพลาดไปอย่างน้อยภพหนึ่งชาติหนึ่ง เช่นไปเกิดเป็นสัตว์ชนิดใด ก็ต้องเสียเวลานาน เท่ากับชีวิตของสัตว์ในภพภูมินั้นๆ ขณะที่เสียเวลา ยังต้องเสวยกรรมในกำเนิดนั้นไปด้วย ถ้าจิตดี สติพอประคองตัวได้ อย่างน้อยก็มาเกิดเป็นมนุษย์ มากกว่านั้นก็ไปเกิดในเทวสถาน ชมวิมาน และเสวยทรัพย์สมบัติอยู่นานปี ถึงจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก ลามาเกิดเป็นมนุษย์ก็ไม่ลืมศีลธรรม ที่ตนเคยบำเพ็ญรักษามาตั้งแต่บุพชาติ ทำให้เพิ่มอำนาจวาสนา บุญญาภิสมภารขึ้นโดยลำดับ จนจิตมีกำลังแก่กล้า สามารถรักษาตัวได้ การตายก็เป็นเพียงการเปลี่ยนร่าง จากต่ำขึ้นไปสูง จากสั้นไปหายาว จากหยาบไปหาละเอียด จากวัฏจักรไปเป็นวิวัฏจักร ดังพระพุทธเจ้าและสาวก ท่านเปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิ เปลี่ยนเครื่องเสวยมาเป็นลำดับ สุดท้ายก็หมดสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงให้เป็นอะไรต่อไปอีก เพราะจิตได้รับการอบรมไปทุกภพทุกชาติ จนฉลาดเหนือสิ่งใดๆ กลายเป็นนิพพานสมบัติขึ้นมา อย่างสมพระทัยและสมใจ ซึ่งล้วนไปจากการฝึกฝนอบรมจิตให้ดีไปโดยลำดับทั้งสิ้น ด้วยเหตุนี้นักปราชญ์ทั้งหลาย จึงไม่ควรท้อถอยในการสร้างกุศล อันเป็นสวัสดิมงคลแก่ตนทุกเพศทุกวัย จนสุดวิสัยที่จะทำได้ไม่เลยมโนปุพพังขมาธรรมา มโนเศรษฐามโนมยา ธรรมทั้งหลาย มีใจเป็นใหญ่ มีใจเป็นประธาน ทุกสิ่งสำเร็จได้ด้วยใจ กล่าวคือ จิตของเราสามารถกำหนดการเกิดใหม่ได้ ถ้าไม่ควบคุมดีพอ ก็อาจนำไปสู่ที่ต่ำกว่าเดิม จึงควรที่จะเห็นความสำคัญของการฝึกจิตและสมาธิ ในการควบคุมกระแสจิต ไม่ให้หลงทางไปในที่ที่ไม่พึงประสงค์ จิตของมนุษย์นั้นลึกซึ้ง และซับซ้อนเกินกว่าจะเข้าใจได้โดยง่าย การปล่อยให้จิตเดินทางไป โดยไม่มีการฝึกฝน และตระหนักรู้ อาจนำไปสู่การเกิดใหม่ในภพภูมิที่ต่ำกว่า แต่หากเรารู้เท่าทันจิตด้วยปัญญา ก็สามารถควบคุม และตัดขาดกระแสที่ไม่เหมาะสมได้ เช่นเดียวกับอุบาสิกาผู้เลื่อมใสในหลวงปู่มั่น ทำสำเร็จในที่สุด ท้ายที่สุด เรื่องนี้ยังเป็นการเตือนใจ ถึงความสำคัญของการปฏิบัติธรรม เพื่อเสริมสร้างสติและปัญญา ในการรับมือกับจิต ซึ่งเป็นสิ่งที่จะติดตามเราไป ทั้งในขณะที่ยังมีชีวิต และเมื่อเราจากโลกนี้ไปแล้ว ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับฟังคลิปจากทางช่องสาระธรรม ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่าน อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องสาระธรรม เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปธรรมะดีๆ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมรับฟังด้วยกันครับ สาธุ